เมื่อหญิงสาวจำเป็นจะต้องเดินกลับบ้านกลางดึกเพียงลำพังเส้นทางที่คุณดูไม่น่าไว้วางใจทุกการกระทำส่งผลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตเส้นทางที่ไม่คาดเดาได้นี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณอุ้ยมีการใช้ความรุนแรงและการใช้ของมีคมการคุกคามทางเพศ อยู่เล่นนาทีหรือปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต เฮ้ยแสดงว่าคอนเทนต์เกมนี้น่ากลัวอยู่อ่ะบอกไว้ก่อนนะฮะไม่รู้ว่ามีผีอะไรโผล่มาหรือเปล่านะครับ จับตาจับตูดดูให้ทีนะครับคุณได้รับข้อความใหม่หนึ่งข้อความต้า ไอชิต้าปะเป็นไงบ้างถึงไหนแล้วโทษทีนะวันนี้เลิกดึกไปหน่อยกลับได้ไหมอ่ะ เคยกลับดึกแบบนี้หรือเปล่าอ่ะ ตอบว่าไงดีวะต้าน่าจะเป็นแฟนเรานะครับ
ขอขอบคุณ
เคยอยู่แล้วแค่นี้สบายมากไม่เคยปกติมาที่บ้านเราบอกไม่เคยอ่ะ ปกติมาที่บ้านนี่นะแล้วนี่ได้รถหรือยังตอนนี้เราจินตนาการว่าเราเป็นผู้หญิงนะฮะเนี่ยกำลังแชทน่าจะเป็นแฟนนะคนชื่อต้าน่าจะเป็นแฟนเรากลับบ้านดึกนะครับนี่แฟนก็โทรมาถามว่าเนี่ยถึงไหนแล้วจะกลับดึกเนี่ยได้รถหรือยังกลับยังไงรถไฟฟ้ามันก็ดูเป็นสถานีที่ดูสว่างนะฮะแต่ว่ามันก็มีบางจังหวะที่สถานีแบบ เอ้ยมันมีนายสถานีอยู่แล้วเพราะรถไฟฟ้าดีกว่ารถเมล์ไม่น่าโอเคอะไรครับรถไฟฟ้าแล้วกันนะ ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วทางรอบสุดท้ายพอดี แสงไฟจากรถไฟฟ้าสาดเข้าหน้า เฮ้ยอย่ามีจำนะ นอกหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนะ โอ้ยมันโล่งขนาดนี้ครับแต่มันไม่มีใครขึ้นสถานีเลยรถไฟฟ้าที่เคยมีคนโดยสารมากมายในเวลานี้มีเพียงคุณและเสียงประกาศบนรถไฟฟ้าเป็นพักๆ Next station more shit ภายในรถเต็มไปด้วยที่นั่งว่างเปล่ามันโล่งจนคุณสามารถมองเห็นไปได้ไกลสุดตู้รถไฟฟ้าหน้ารถไฟหน้าเวลาดึกป่านนี้คุณหวังอยากถึงบ้านไวๆแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ เฮ้ยฟังเพลงไม่ได้เดี๋ยวคนเข้ามาไม่รู้ตัวเราเลื่อนฝืดเลื่อนฟีดดีกว่านี่ เตือนภัย เดินทางลำพังกลางดึกหวิดตรงเป็นเหยื่อชายเลี้ยนนามอ้าวชิบหายแล้วระวังตัวกันด้วยนะคะทะเบียนเนี่ยคนขับชวนคุยเรื่องอย่างว่าตลอดเลย ทะเบียน X 4 ตัวเหรอฮะ พาดหัวข่าวเตือนภัยปรากฏ ไล่เลี่ยมันบนฟีดของคุณ ดูเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พบเจอได้ง่ายทั้งที่มันไม่ควรจะง่ายเลยนะ คุณยังต้องสอดส่องระวังรอบตัวเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะรู้ตัวได้ทันเกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้ต้องคอยระวังตัวในกระดาษไหนกันนะคุณคิดในใจนึกจินตนาการว่าถ้าเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองจะทำยังไงอาจเกิดเหตุการณ์ขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ใครจะรู้เสียงแจ้งเตือนของคุณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งกริ๊งกริ๊ง เสียงรอแชทกลับดีๆนะถึงบ้านแล้วบอกจะด้วยล่ะรถไฟฟ้าหยุดจอดที่สถานีจุดหมายเพื่อส่งคนเดินทางต่อไปผมว่าเลือกข้อนี้ถูกเพราะว่า สถานีรถไฟฟ้าเนี่ย
ขอขอบคุณการกดไลค์สุด
มัน ขอบคุณหนึ่งไลค์เลยครับ
Exclusive
คือสถานีรถไฟฟ้ามันยังมีไฟแล้วมันมีนายสถานีอยู่ถ้ามันไม่ดึกมากเกินไปอ่ะนะมีอย่างน้อยมันต้องเป็นรปภอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าเป็นป้ายรถเมล์ผมคิดว่า เนื้อออกไหมบางป้ายมันก็แบบมันมืดอ่ะมันสว่างมันนิดเดียวเองอ่ะผมว่าไปรถไฟฟ้าเนี่ยน่าจะถูกต้องแล้วครับเมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณจนละสายตาความเงียบก็เข้ามาแทน ในที่สุดคุณก็ถึงเส้นทางประจำถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่วันนี้กลับดูเงียบกว่าทุกวัน แสงเนี่ยแสงไฟข้างทางบางจุดไม่สามารถใช้งานได้ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวมากขึ้นอันนี้เรื่องจริงเลยฮะอันนี้เรื่องจริงเลยฮะบางจุดมันมืดมันมืดจริงๆคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วโอ้โหดึกมาก ชิบหายแล้วแม่งเอ้ย อย่าไปซอยเปลี่ยวเลยเรียกโอ้โหมันไม่ไว้เอ้ยอ้าวชิบหายแล้วมันนึกว่าเป็นวินอ้าวเป็นแท็กซี่อ่ะเนี่ยไม่อ่ะไปซอยเปลี่ยวมันก็เสี่ยงโดนโจรอยู่ดีปะวะถึงจะน่ากลัวแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าเดินคนเดียวในซอยถูกต้องนะครับแป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วคงไม่มีอะไรหรอกคุณคิดในใจอย่างน้อย นี่ก็เป็นเส้นทางที่คุณคุ้นเคยหากนั่งรถไปคงใช้เวลาน้อยกว่าการเดินไม่นานรถยนต์รับจ้างคันนึงก็ขับผ่านมารับคุณ เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นเลขทะเบียนด้วย แม่งเลยจะรู้ฟังด้วย <laughs> มันสำคัญได้ละครับ ผมเลือกฝั่งขวาแล้วกันเพราะว่าผมนี่ผมอย่างนี้ฮะมันมีหลักการเลือกอยู่นะครับคือถ้าเรานั่งฝั่งตรงข้ามเรานั่งเบาะหลังอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเรานั่งตรงข้างหลังแท็กซี่พอดีอะ เวลาเขาแอบมองเราเขาจะมองยากหรือเขาจะหันกลับมาแบบเอามือมาโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องหันตัวเยอะแต่ว่าถ้าเรานั่งฝั่งซ้ายอ่ะถ้าเรานั่งฝั่งซ้ายเนี่ยเวลาเขาหันมาแบบหรือจะเอามีดอะไรมาจี้อะไรเราอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเอาคว้ามือมาขโมยควักไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฉุดกระเป๋าเราอย่างเงี้ย มันจะหันได้ง่ายกว่าฉะนั้นผมเลือกที่จะนั่งหลังคนขับพอดีนะครับคุณมองดูเส้นทางตลอดเวลาเอ้ยหันมองทางข้างหน้าด้วยถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่คุณเคยแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ขับออกไปได้ครู่หนึ่งบทสนทนากับชายแปลกหน้าก็ได้เริ่มต้นขึ้นทำไม หนูกลับดึกจังเลยอ่ะ คะ พี่ผ่านมาเห็นหนูพอดีพี่เลยขับมารับหนูดีกว่า โอ้คนสุพรรณด้วยสวยๆอย่างหนูกลับบ้านคนเดียวน่าห่วง ไอ้หมอนี่เฮ้ย ขอลงเลยดีวะมันไม่ให้ลงหรอก เงียบไปก่อนคนขับรถมองคุณอยู่เรื่อยคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยจนต้องเอากระเป๋ามาปิดขาตัวเองทั้งที่คุณก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อหนังแต่อย่างใดกลับดึกแบบนี้แฟนไม่ห่วงเหรอปล่อยให้กลับบ้านคนเดียวเป็นพี่นะพี่ไม่ปล่อยหรอกอ่ะฮะคุณไม่อยากต่อบทสนทนาละลาบละล้วงนี้ออกนี่อีกต่อไป แกล้งคุยแกล้งคุย ถ้าเราหุนหันมันจะหุนหันใส่เราด้วยเว้ยแกล้งคุยโทรศัพท์ไปก่อน
ฮัลโหลตัวเองกำลังกลับไง เขาขึ้นรถมาสักพักแล้วอะเธอ
คุณคุยกับคนในสายที่ไม่มีอยู่จริงอ้าวอันนี้ตอแหลนี่หว่า แถวบ้านเรียกตอแหลคุณกลัวถูกจับได้ว่าเป็นทีมการคุยทิปแต่ก็พยายามแสดงให้เนียนที่สุด
คันที่เขาถ่ายส่งให้ไงเป็นตำรวจต้องดุอย่างนี้ทุกคนเลยไหมเนี่ย <laughs> ใกล้ถึงแล้วค่ะฝากบอกพ่อแม่เขาด้วยนะเจอกันฮะ
คนขับได้ยินเช่นนี้ก็กลับ มาปรับกระจกคืนอย่างเดิมคืองี้ทุกคนครับเราต้องบอกก่อนว่าทำไมผมถึงใส่ใจอย่างนี้จริงๆเมื่อกี้มี2ข้อใช่ป่ะข้อแรกก็คือ เราจะขอลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วข้อ2บอกให้จอดรถใช่ไหม ข้อแรกก็คือไอการขอลงเนี่ยมันเป็นการที่จริงๆดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกแต่ว่าอย่าลืมว่าเราขอลงข้างทางมันก็กลายเป็นทางเปลี่ยวอยู่ดีอะนะฮะหรือว่ามันอาจจะไม่จอดเราก็ได้นะครับนะฮะเราลงไปมันก็ไม่ได้ปลอดภัยอ่ะกว่าบนนี้สักเท่าไหร่อ่ะนะครับหญิงสาวออกมาเล่าประสบการณ์เอาตัวรอดจากคนขับหื่นเหตุเกิดจากคนขับรถรับจ้างดูมีพิรุธใช้คำพูดเชิงชู้สาวเผยตัวเองแกล้งคุยโทรศัพท์อ้างคนรักเป็นตำรวจคนเดียวตลอดทางคนขับถึงได้สนใจเตือนระวังภัยเสมอคนอื่นอาจไม่ได้เคราะห์ดีเช่นคุณเฮ้ยรอดแล้วเหรอ ฮ่าปรบมือปรบมือปรบมือ เรียบร้อยโรงเรียนจีนผมบอกแล้วเนี่ย
ขอขอบคุณการกดไลค์สุด Exclusive
การกดไลค์สุด X แค่นี้แหละครับใครอยากรู้ว่าตอบข้ออื่นมันเป็นยังไงก็ ลองดูนะฮะว่า มันจะโดนอะไรกันนะฮะ